สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ถือว่าพาคุณแม่ มานั่ง ชมวิวทิวทัศน์ธรรมชาติเนาะ เอ่ออยู่ภูอยู่ผา ก็ถือว่าบรรยากาศวันนี้หาได้ยากครับคุณแม่คนงามข่อย <laughs> รู้สึกจะได้ไหมมาเบิ่งธรรมชาตินี่ ฮะ งามอยู่บ่ งามอยู่บ่
งามตัววะ
งามเนาะ เออหาเบิ่งได้ยากเนาะบั้นท้ายในชีวิตพาเพิ่นมาครับบรรยากาศ อ่าปลอดโปร่งหรือว่าสดใสเนาะ ก็ถือว่า แบบนี้ก็หาได้ยากเนาะ ท่านผู้ชม เออ พาเพิ่นมานั่ง ผ่อนคลายชีวิตชีวิตนี่ต้องได้รับ บรรยากาศดีๆเนาะเออคือได้เห็น ภูผาป่าไม้ธรรมชาติบางเทื่อก็มีความสุขบ่ยายมีความสุขอยู่บ่ <laughs> อ่าท่านผู้ชมอ่ายายข่อยยิ้มแท้ยิ้มว่า ยิ้มแท้ยิ้มว่าใส่ยายข่อยใส่แว่นตาเด้อพุ่นเนาะท่านผู้ชมโอ้ <laughs> เออคุณแม่คุณหญิงข่อยใส่แว่นตาเอ็ด ก็ถือว่าบรรยากาศ เอ่ออาจจะเห็นภูอันนี้คือ ทางลุ่มอาจจะเป็นแม่น้ำเนาะ แม่น้ำ เอ่อแม่น้ำที่ไหล ไหลลงไปไสก็บ่รู้เนาะจะว่าแม่น้ำหยังก็บ่รู้เนาะแต่ว่าวิวบรรยากาศนี่งามหลายท่านผู้ชมงามหลาย งดงาม เอ่อคือเห็นนำกันท่านผู้ชมเนาะ อ่า อันนี้คือมากับคุณหญิงคุณยายข่อยเนาะเออ นี่เบิ่งกันเนาะไผเบิ่งกันเนาะนี่ นี่ พาแม่มานั่ง ชมวิวโอ้ได้เป็นตางามขนาดท่านผู้ชม <laughs> บรรยากาศนี่หวาดเสียว หวาดเสียวหลายท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องเฮา เอ่อหวาดเสียวหวาดเสียวเนาะสูงแท้สูงว่า เบิ่งนี่คือต่ำๆเด้อพี่น้องเด้อแต่ก็สูงสูงเนาะก็เสียวเสียว เอ่อเพิ่นนั่งบรรยากาศอ่าชมวิวเอ่อคือสิถ่าย สิถ่ายทางลุ่มให้เบิ่งเนาะ ว่าเสียวส่ำใด โอ้ โอ้นางงามเนาะยายนางงามขนาด <laughs> โอ้ยเนาะ ยิ้มแท้ยิ้มว่าเพิ่นนั่ง สุดยอดเลยนั่ง อ่าอันนี้คือคุณแม่เด้อเป็นจั่งใดแม่มีความรู้สึกจั่งใดมานี่รู้สึกดีอยู่บ่
เด็กน้อยนี่
ใส่หน่อยใส่
เด็กน้อย
จะเห็นซะบ่
เด้
อืมเห็นซิเนาะเพิ่นว่าเด็กน้อยเด้อใส่เบิ่งเด็กน้อยเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่อยู่รุมนี่เด้เด็กน้อย
โอ้แล้ว
เด้เด็กน้อยท่านผู้ชม
โอ้แล้วใช่ไหมง่ายแท้
ใช่แล้ว
นี่
โอ้แล้วเพิ่นว่าแล้วท่านผู้ชมเออเห็นแล้วอยู่เทิงฟ้าท่านผู้ชมเอ้ยเด้ๆมีเทิงฟ้าเห็นบ่โอ้แล้วเออแม่ข้อยเห็นแล้วเพิ่นก็ท้วงมาซะแล้วท่านผู้ชมเอ้ยก็ท้วงมาซะละนี่บรรยากาศภูผาธรรมชาติงดงามตางามจิตงามใจดีเนาะนี่คุณยายข้อยยิงบ่คิดฮอดบ้านบ่แม่คิดฮอดอยู่บ่อ่าคิดฮอดบ่แม่คิดฮอดไผแหน่อยู่บ้านเอ้อบอกฝากบอกเขาฝากบอกแหน่คิดฮอดผู้ใดอยู่บ้านบอกแหน่
คือทำทุกคนเลย
ทุกคนเป็นไผแหน่หลักๆเป็นไผฝากบอกหน่อยติหือ
เป็นรักน้องนุ่งให้เลย
น้องนุ่งเนาะน้องนุ่งเนาะแล้วผู้ใดเฮ็ดอยู่บ้านเนี่ย <laughs> น้องนุ่งเด้อแล้วคิดฮอดนุ่งแล้วคิดฮอดน้องเนาะน้องคือละบ่าวลำอ่าสาวดีเพิ่นแล้วก็สาววันทุกๆคนนั่นแหละที่เป็นน้องนุ่งเพิ่นเนาะเออบรรยากาศเพิ่นเพิ่นนั่งมีความสุขยิ้มเป้ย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  <laughs>
คนใหญ่หรือคนน้อย
อืมคนใหญ่มันเป็นคนน้อยเด้อมันสูงซื้อใหญ่เด้อบรรยากาศท่านผู้ชมเอ้ยเนาะเออได้เห็นก็ถือว่าบุญตาเลยท่านผู้ชมนี่เบิ่งนำกันเนาะบรรยากาศอยู่ภูอืมยายก็ไปนั่งชมวิวเนาะชมวิวแบบธรรมชาติเขาก็อยากไปนั่งนำเพิ่นอยู่เดะล่ะเออโอ้โฮงามขนาดท่านผู้ชมท่านผู้ชมคุณแม่เพิ่นนั่งคักขนาดท่านผู้ชมเอ้ยว่านั่งคักคักท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมนั่งคักขนาดโอ้นั่งคักแท้เด้นั่งคักแท้เด้น้องหล่าคือนั่งคักแท้เด้
ปวดขาแล้ว
ฮะ นั่งซึกปวดขา
ปวดขาแล้ว
นั่งซึกปวดขา ปวดขาแห้งบ่ หืม นี่แหละเฒ่าแก่แล้วเนื้อเหี่ยวหนังยานหูตาใสก็บ่คือยังน้อยยังน้อย
กกยากกยาบ่
เออบ่แม่นกกา กกหยังก็บ่ฮู้
กกยาได้เห็นดอกยาเออ
ใส่
เห็นเด้หัน
ดูรูปหน่อยบ่
เออ
ว่าไป
บ่ไปสั่งกกยาที่หัน
บ่แม่น
บ่แม่นจังไหนเอ้ยเห็นดอกมันหัน
เราก็ย้านมันก็ไป
ลงไปสั่งเด้ ยาหันเดียว
ยาบ่
อืม
เออยากะยา
มันได้ดอกมัน
อืม ยากะยาซะยายเอ้ย บรรยากาศท่านผู้ชมเอ้ยเก็บความทรงจำไว้ให้กับยายเนาะ กับคุณแม่ว่าพาเพิ่นมาผ่อนคลายชีวิต อ่าอยู่ ภูผาป่าไม้ธรรมศาสตร์ อ่า ก็งดงามดีเนาะ ท่านผู้ชม ถ่ายเบิ่งอ้อมข้างเนาะนี่ นั่งเบิ่งวิวโอ้สุดยอดแล้วท่านผู้ชมเอ้ย คุณแม่ข้อย เออ ตามภาษาผู้เฒ่าเนาะ โอ้ งามบ่แม่งามอยู่บ่
นะโอ้เพิ่นสิมาขึ้นมาผีแล้วนะ
ฮะ
คนฮะ
อ๋อทางขึ้นเด้ ทางขึ้นได้ไหมเอ้ย ทางขึ้นนะ คือ
ยาง
ฮะ
ยางบิดแล้วติว่ะ หึ
อันไหนก่อน
กิ่งลงหันฮะ
โอ้อยากเขากินลง <laughs> มันสูงยายเป็นห่วง มันสูงก็มากินลงเลยว่ะเออ มากินของยายเอ้ย สูงแท้สูงว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เออสูงไปสูง โอ้วิวนี่งามท่านผู้ชม นี่แหละความสุขเด็กน้อยเนาะในการใช้ชีวิต ชีวิต อ่าเกิดมาแล้วก็ตายเนาะ อ่าหนีความตายบ่พ้นเนาะแต่สิ่งสำคัญ อ่าแม่ยังมีชีวิตอยู่เนาะก็พาเพิ่นมา อ่าผ่อนคลายชีวิตจิตใจเนาะบางเทื่ออาจสิมีความสุขถึงสิบ่หลายก็ อ่าเล็กน้อยก็ดีใจเนาะที่ว่าแม่เรา อ่ามีความสุขอ่าสุขกายสุขใจ อ่าในการใช้ชีวิตบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยก็มีความสุขแหละลูกก็ได้เนาะ เออคือเห็นนั่นแหละพาเพิ่นมา ผ่อนคลายวิวธรรมศาสตร์สูงๆเนาะ ก็มีก็หาเบิ่งได้ยากนะท่านผู้ชมเนาะ หาเบิ่งได้ยากเนาะ อืม ความสุขเด็กน้อยในการ ใช้ชีวิตเนาะ โอ้ งดงามหลายท่านผู้ชม ภูผามีแต่ภูแต่ผาเนาะ แม่ข้อยเลาก็ นั่งบ่ติงเนาะ <laughs> แม่ข้อยนั่งบ่ติงเลาย้าน <laughs> มันสูงหลายนั่งอยู่บ่ติง <laughs> บ่กล้าเขาเหยียดขาเหยียดแข้งเหยียดขาเหยียดแข้งได้ไหม
บ่บ่บ่
เป็นหยัง <laughs> ย้านกลิ้งบ่ นั่งแท้นั่งว่า <laughs> ใส่แว่นตาเพิ่น สุดยอดใส่แว่นตาเพิ่น เออ นั่งชมวิวท่านผู้ชมเอ้ยเนาะมีความสุขสุดๆนะ วิว อ่าธรรมศาสตร์เนาะเบิ่งแล้วก็งามตาดี ที่เห็นไหนแม่น้ำเนาะแม่น้ำท่านผู้ชมแม่น้ำเนาะเห็นแม่น้ำนี่ เบิ่งไว้เด้อย่างเขาเด้อเด้อ นี่ ยิ้มงามแท้ <laughs> โอ้ยิ้มเปื่อยเปื่อยเขาได้ ยิ้มแน่ จ๊ะเอ๋ ปากกระเป๋ายิงสุจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ <laughs> มะลิยิ้มหยอกไก่ จ๊ะเอ๋ แบบูแบบูจ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋ <laughs> เห็นไหม จ๊ะเอ๋
โอ้